ว้าว มาเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยล้มล้มล้ม
เอ้ยคุณคะล้มไม่ค่ะ
อ่ะ โอ้ย
ผิดท่าค่ะ
ไม่ได้ตั้งค่ารอรับเหรอไม่ใช่
ใช
่
มาแล้วค่ะคนดีคนดังคนจริงคนตะลิปิปิโอบนิธิค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณโอบนิธิในช่วงนี้
ครับ ช่วงนี้ก็ดีครับผมก็ทำงานแทบทุกวันเลยแล้วก็แบบว่า มี plan แบบช่วงนี้คือเป็นช่วงที่วุ่นกับการทำเพลงเยอะมากพี่
เอาอีกแล้วจะเป็นให้ได้
เอาอีก จะเอาให้ได้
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 ไม่แต่เพลงดีมากนะ
ใช่ขอบคุณ มาก
To the moon to the earth to the ได
Moon to the มา
อะไรว่าไปนะ
ใช่แล้ว
แล้วเพลงใหม่นี้คือจะเป็น feel ไหน
เพลงใหม่นี้เนี่ย
ฉันชอบคนชื่อปาง
<laughs>
ได้ไหม
ไม่ใช
เพราะแฟนทุกคนชื่อเดียวกัน
่ เอออันนี้ก็งงเหมือนกันหมายถึงว่าเรื่องตัวเองอะงงเหมือนกันไม่ได้มีแบบกฎเกณฑ์อะไรเลยว่าจะต้องชื่อนี้หรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องความบังเอิญแหละ
ทุกครั้งที่เอ่ยนามคนคนนี้
อืม
มีอีกคนนึงมาสอนไหม
อ๋อไม่มีมันแตกต่างอย่างชัดเจนแต่ละคนแต่ละ character
แต่ละคนแต่ character แต่ปัจ่จุบันนี้น่ารัก
ใช ทุกคนน่ารักหมด ขึ้นอยู่กับว่าความน่ารักของเขาจะออกมาในมุมแบบไหน
แบบไหน
อืม
มันส่วนใหญ่เป็นในมุมในแว่นเพราะว่าคนชอบซูม
ขยันซูมกันเหลือเกิน
มึงคนขยันซูมมึงงงคนปะ
ไม่ใช่แล้วประเด็นคือมันโป๊ะตรงที่แบบว่ามันไม่เห็นจริงๆรอบเนี้ยคือใจอะมันสักแต่จะลงแต่รูปคือมันรูปมันมีน้อยอะคือเราเน้นคุณภาพเราเน้นถ่ายให้เขาเยอะไงและรูปเรามันก็มีน้อยหมายถึงเราก็ไม่ได้แบบโหสวยเป๊ะทุกรูปเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาถ่ายไปกดยังไงมันก็เข้ามุมหมดเลยคือคนจังหวะมันจะสวยอะ
แล้วคนเขาแชร์กันเป็นร้อยพ่อพันแม่แล้วว่าเห็นชัดเลยว่ามาก็ไข่
อืม เออ
เกาหลีเกาใจแต่อยู่ข้างในอุ๊ยคุ้นคุ้น
อ่ามันมาเรื่องเพลงแล้วมันมาเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ย
<laughs> ชอบไงโป๊ะมาก
อืม โป๊ะจริงๆยอมรับเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
โป๊ะหรือโป๊ะ ยายนั่นก็โป๊ะนะ
ครับ
แต่งตัวอร่อยมาก
<laughs> เป็นสไตล์เขา
เคย นั่งเกาหัวมาแบบเอาแล้วเหรออ่ะอย่างนี้เหรอ
มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้วเหรอแบบนี้มาอีกแล้วเหรอ
มี feel มาแบบ
สไตล์เขาเป็นสไตล์เขาเขาชอบสุดท้ายแล้วเขาบอกว่ามีคนแค่ในอินสตาแกรมที่ได้เห็นแค่นั้นเองแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นตัวจริงซะหน่อยมั่นเลยนี่บอกมั่นเลยกูได้เห็นคนเดียวค่ะ
จบ
อืม
เธอได้เห็นนะ
อืม
ชุดชมพูอะไรก็ว่าไป
<laughs>
3 วัน 7 วันมีอะไรจะบอก
เป็นเรื่องนี้ที่มีคนมาถ่ายฉันยืนอยู่ที่ชายหาดไง
<laughs> อันนี้คือ feel ไม่ต้องซูมอันนั้นคือที่ไหนโอบอันนั้นที่ไหนคะ
โอ๊ ย ล่าสุดเลยที่หัวหินไง
ที่หัวหิน
โหมันโชคดีมากเลยนะที่ในคลิปนั้นนะมันออกมาแบบน่ารักน่ารักเลยเป็น moment แบบถ่ายรูปกันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่คือถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นอย่างเช่นแบบลมพัดปลิวขึ้นมาแล้วแบบจังหวะเขาก้มหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะแบบโห แล้วประเด็นคือในเน็ตมันไปไวมากเลยไง
เพราะว่าเราไม่รู้แล้ววิจารณญาณคนที่ได้รูปไปจะเอาไปตีแผ่ไปอะไรยังไงถูกไหม
ใช่แล้วคือพอลงตอนนี้เข้าใจว่าคนแบบว่าอยากเห็นรูปคู่อยากเห็นแบบว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรารู้สึกว่าเดี๋ยววันไหนที่อยากให้เห็นน่ะก็จะให้เห็นเอง
เมื่อไหร่
ไม่รู้
อะ
<laughs>
ไหนเป็นยังไงตอนนี้ทำงานอะไรทำเพลงจะทำเพลง
ทำเพลงใช่ซิงเกิล3เนี่ยจะปล่อยช่วงประมาณวันที่ 21 มีนาคมนี้คือตอนแรกต้องบอกก่อนนะว่าเราทำเพลงเพลงหนึ่งเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วละเป็นเพลงแบบเศร้านิดนึงแต่ว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแต่คือเราก็พร้อมจะปล่อยช่วงมีนานี้แหละแต่ทีมมาบอกว่าโอ้อย่าเลยไม่ work เพราะว่าศิลปินในชีวิตจริงกับการมาปล่อยเพลงเศร้ามันดูไม่เข้ากัน
ไทม์ไลน์กับชีวิตคนน่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวคนจะไม่อินโทรหาโปรดิวเซอร์เลยพี่ผมจะทำเพลงเดี๋ยวนี้รีบทำมาเขาก็เสกภายให้แบบเสกภายใน1เดือนอะเดือนครึ่งอะไรเงี้ยอัดแล้วก็คือ mix เนี่ย mix and master เนี่ยเพิ่งเสร็จเมื่อ2วันที่แล้วเอง
เร็วเลย
นี่คือเพิ่งถ่าย MV ไปเมื่อวันที่7เองนะโหแบบเร่งด่วนสุดๆก็พยายาม
เก่งจังเลยอ่ะเป็น feel ลูกทุ่งไหม
ไม่ พี่ลองนึกภาพโอ้ร้องเพลงลูกทุ่ง
ปิดปากคุณได้
ปิดปากคุณได้ถ้าจะปิดปาก
เดี๋ยวคุณรับฝากนี่
ความรักจากใคร
ก็ได้ไหม
skill การร้องแบบลูกคอเรามันไม่ได้
R&B ที่ร้องอยู่มันก็เหมือนลูกทุ่งไหนไหนเพลงของเราเดี๋ยวกำลังใกล้จะออกแล้ว
ใช่แล้ว
แต่วันเนี้ยวันที่เรา on กันอะคือวันที่ PP ออกเพลงใหม่
อุ้ย
ไหนคอมเมนต์คุณท่านเขาสิ
คุณท่านเหรอ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่เรายังไม่ได้พูดถึงคอนเซปต์เพลงเลยนะ
recap สิ อ๋อเหรอไม่ต้องคุยเดี๋ยวค่อยกลับมาเพราะมันนึกออก
เราข้ามไปเลย แล้วเดี๋ยวถ้าเธอลืมขึ้นมาทำไงเพลงฉันไม่ได้โปรโมทเลยนะ
ฉันติเอาไว้ว่า energy ดีฉัน energy เยอะฉัน
โอ
energy เยอะเดี๋ยวฉันจะกลับมาได้
้
เหมือนจะหลับแต่จะกลับมาอีกอ่ะคุณพีพีเขาออกเพลงอะไรของเขาอะไรว่าไปอ่อยๆสู่ตัว
เสนอตัวค่ะ นี่ชื่อภาษาอังกฤษนี่นะเสนอตัวอู้
ดูเป็นเขาไหม
ขนาดทำ MV มาขนาดนี้กู MV กูอับอายไปแล้ว
<laughs> ไม่เกี่ยวแต่คุณภาพของเรานี่คือเราตั้งใจเน้นมุ่งแน่นเลย
เราตั้งใจแต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้องพีพีกับทีมแบบเขาแบบยกระดับการทำแบบ T-pop ของไทยเลย
ใช่
คือให้เห็นความจริงจังเล่นกับ CG เล่นกับนู่นนี่นั่น
น้องนุ่งเราทำขนาดนั้นแล้ว เราจะได้เห็นภาพลักษณ์อะไรใหม่ๆความแฟชั่นอะไรขนาดหนักใน MV เราไหม
วิจะได้เห็น part แบบอีกหนึ่ง part เลยเป็น MV กึ่งแฟชั่นที่มีคอนเซปต์น่ารักอันนี้นิดนึงก็คือเตรียมพร้อมสำหรับมีความรัก
ไม่พร้อมไหมหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเพลงนี้มันถูกเล่าว่าเราเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะมีความรัก relate กับชื่อเพลงว่าเพลงนี้มีชื่อว่าตกหลุมรักอีกครั้ง
อยากโดดลงหลุมรักแล้วให้ใครมารับฉันที
ผมก็ในช่วงที่แบบว่าไม่มีใครหรือว่าช่วงโสดไม่ได้คุยกับใครเลยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอจะมีใครสักคนไหมวะที่แบบว่ามาทำให้เราเกิดความรู้สึกที่แบบอยากตกหลุมรักใครสักคนอีกหนึ่งครั้ง
ทางที่ตอนนั้นมันดิ่งดิ่งดาว
เออมันดิงดิงดองเลยอ่ะแล้วก็คือในเนื้อเพลงอะครับมันจะพูดถึงว่าอยากโดดลงหลุมรักแล้วให้ใครมารับฉันทีรักของฉันยินดีจะโดนใช้งานอธิษฐานเบาๆจากตรงนี้ขอแค่คนดีๆสักคนคอนเซปต์เนี่ยที่ผ่านมาคือเดี๋ยวโอบจะทำเป็นแบบหลายๆเพลงมารวมกันแล้วก็จะเห็นเส้นเรื่องการเดินทาง
แสดงว่าเนื้อเพลงเนี่ยก็มาจากชีวิตเราแหละ
ความรักของเรา เออ
เพราะว่าชีวิตนี่มันก็ต้องเล่าถึงก่อนที่จะอยากจะตกหลุมรักใครสักคนมันมีความเจ็บ
ใช่ cycle ของคนปกติเนี่ยเวลา cycle ของคนธรรมดาที่อยากจะมีความสัมพันธ์เนี่ยการเริ่มต้นที่อยากจะมีความรักก่อนสุดท้ายแล้วมันอาจจะไปจบตรงที่การเลิกลาเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องวนกลับมามีความรักครั้งใหม่
โอ้โหมึงทำอะไรได้แบบนั้นเหรอเกิดมากูในชีวิตกูยังไม่มีใครมาตกหลุมใครไรไข่ตกแล้วพวกมึงอะตกกัน
ตกอะไรตกอะไรตกอะไร
นรกค่ะ รักกันเขาคอนฟลิกต์กันปุ๊บคนนึงไปคนนี้เศร้าคนนี้อะไรแล้วก็ มันเริ่มใหม่กันได้ง่ายๆแล้ววะ
มันเริ่มใหม่กันได้
ตอนไหนไปเริ่มใหม่ได้ยังไง
เข้าแบบนี้เลยเหรอ
มันไปเริ่มใหม่ได้ยังไงทั้งที่ใจมันเจ็บอยู่อีควายเอาคงจริงแล้วมันเจ็บอยู่อ่ะคนเรามันเริ่มกันใหม่ไม่ได้หรอกคุณโอบ
ไม่เราอ่ะหมายถึงว่าตอนที่เราเกิดความรู้สึกนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราโอเคกับชีวิตแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าพอตกดาปุ๊บแล้วมันก็คือขึ้นมากินข้าวอะไรก็เริ่มอร่อยได้แล้วล่ะ
เออใช่ ใช่ ใช่เริ่มโอเคแล้วเริ่มกินข้าวแล้วเริ่มมีรสชาติแล้วเราก็คงแบบใช้ชีวิตสนุกกับการใช้ชีวิตโสดไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าไม่ปิดกั้นใคร
ตอนที่ ไม่ต้องไปไหนเอาตอนที่มันดาวดิ่งสุดๆเนี่ยมันมีอะไรในหัวอยู่เพราะอยากย้อนเวลาไปตรงนั้นน่ะ
มันก็หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความรักที่ค่อนข้างนานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
นานมากเหมือนกันเนาะ
นานมากเราก็รู้สึกว่าเออเราก็
กี่ปีได้
6-7 ปี6ครับกำลังเข้าปีที่7แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราก็จริงจังแล้วเราก็ทำเต็มที่กับมันมากมากแล้วจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้จนสุดท้ายวันหนึ่งที่มันเกิดการตกลงกันอย่างนู้นอย่างงี้กันว่าเราจะหยุดความสัมพันธ์นี้นะมันก็แค่จบ ก็ทำอะไรไม่ได้ไง
พระเอกเกินคนดีมากเลยพระคุณทูลหัวมันยาวนานแต่ว่าจะโทษใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนอะใครจะไปรู้ความจริงที่แท้จริงทั้งหมดอะถูกไหม
อืม ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วความจริงอะมีแค่เราสองคนที่รู้ไง
ใช่เคยมองตัวเองมาถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นแล้วแบบคือแบบไปถึงขั้นไหน
ผมว่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคงเกิดสภาวะช็อกแหละว่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายแล้วเราแค่จะต้องรู้สึกว่ารับมือกับมันให้ได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวเองที่สดใสขึ้นอีกหนึ่งเวอร์ชัน
แต่สำหรับเราที่ข้าวใหม่ปลามันปลามันปลาเสียวปลาเหี่ยวปลาโอ้ย
<laughs>
เราเป็น feel ไหนเราอยากเจอเพื่อนฝูงไหมหรือว่าเรา feel ว่าไม่ติดต่อไอ้เปาเลยหรือเราไม่คุยกับใครหรือเราหมกตัว
เรา คือเราก็ออกไปนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างงี้เลือกสถานที่ที่จะไปหน่อย
ให้มันเหมือน feel ว่าติดเกาะ
ติดเกาะเลยเหรอ
ก็ดูเป็นเกาหลีเธอหายไปกันสองคนเดี๋ยวก็มีโพสต์รูปเดี๋ยวก็มีอะไรมาแล้วกูว่า
หายไปกันสองคน แล้วตอนจบคือ ชอบถ่ายกันนะใช่ไหมกูหนีแม่งไปสุดประเทศเลย
นางเขามีเรื่องอะไรเด๋อๆด่าๆมั้งป่ะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เขาก็เป็นแบบผู้หญิงโกโก้ทั่วไปนั่นแหละก็ที่เขาเคยมาเล่าให้เธอฟังไงว่าที่เขา เมาเขาแล้วเขากระโดดลงจากรถอะปัจจุบันนี้ยังเป็นแผลคีลอยด์อยู่เลยนะ
ไอ้ตรงหัวเข่าที่กระทำพุ่งไปอะนะ
<laughs> เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าพอเมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมาดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบดูแลตัวเองได้
Take care myself
คิดว่าตัวเองดูแลตัวเองได้แต่ลืมไปไงว่าไม่ไหว
มีแค่นี้เองเหรอ
มันไม่ค่อยอยากเผาอะไรเขาเยอะ
เผาซะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาเผาเธอเยอะเลยนะ
เขาเผาอะไร นี่ปั่นปั่นปั่นจนแข็งปั่นจนแข็งเลยแล้วอ่ะ
อยากรู้ว่าแบบพอเราแบบเริ่มมีคนออกมาถือรูปคู่จะไม่ออกแต่ว่า feedback ชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นยังไงบ้างได้ดูไหม
ก็โอเคนะครับ จากที่ดูจากที่แบบว่าได้ดูคร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบว่าน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยดูเหมาะสมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่า support กันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
กระจอยใครเขามีความรักที่ดีไปเจอกันตอนไหนกูยังนึกเข้าไม่ออกว่ามัน
ใช่ ใช่
match ไหน
มันคงมีโอกาสได้เจอเพราะว่ามันเป็นข่าวนี้แหละ
คุยนี่คุยยังไงคุยกับเนื้อตัวอย่างนี้หรือว่าคุยแบบเทค
คุยแบบออนไลน์ไม่ได้คุยเนื้อตัวเลยไม่ได้มีโอกาสไม่แทบจะไม่ได้เจอกันเลยด้วยซ้ำใช่ก็แบบหุ้ยอะไรยังไงเนี่ยทำไมมันถึงมาเป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
หรอ จากข่าวเฉยๆเนี่ยนะ และอีตาเนี่ยนะกูบอกให้เลยนะถ้าได้เริ่มคุยนะ โง่ไม่ขึ้นนะ
เออ
เขา continue เก
ยังไงยังไง่
ง ข้อดีของอีตาเนี่ยคือเขา continue คน
เออ
มึงอ่ะเป็นคนที่อ่ะกูไปอยู่กับมึงมาแป๊บเดียวกูรู้เลยว่ามึงเป็นคนที่หาเรื่องคุยเรื่อง หาเรื่องคุยเก่งมาก
เออแต่ว่าเราไม่ได้คุยเก่งแค่แบบว่าเขาคนเดียวเราก็พูดกับพี่เราก็พูดกับน้องคนนี้คนนั้นก็เก่งไปเรื่อยแต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้จักจริงเราก็ไม่พูดนะ
มันก็มีอะไรที่แบบว่าอุ้ยมันเกิดจากการที่ว่ามันมีการเด้งคุยกันแล้วแบบ
ใช่มันก็หมายถึงว่ามันก็เริ่มจากการที่มันไม่มีอะไรเลยมันก็คือเป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราอะเจอข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเอ้ยเขามาเขียนเกี่ยวกับเรื่องของเราเราก็ทำให้มีโอกาสได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นพอเขาแบบเขาได้ไปขึ้น festival เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากไปแสดงความยินดีกับเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาอะวันหนึ่งอะมาเล่น MV ให้เราอะเรารู้สึกว่าเขาก็ให้เกียรติมาเล่น MV เรา
พอคนชอบกันแล้วก็ยังมีเรื่องคุยกันต่ออ
มีเรื่องคุยีกันอะไรอย่างเงี้ย
ก นี่ไงมัน continue เก่งเห็นป่ะใช่ไหมอีปามึงว่าไหม่
ใช
มึงอยู่กับมันมันรู้ใช่ไหมว่ามัน continue เก่ง
แล้วเราก็รู้ว่าแบบเขาชอบ sneaker ประมาณนี้เราก็บอกว่าเอ้ยคู่นี้ออกใหม่นะซื้อไหมล่ะ
มีเรื่องมีอะไร
<laughs>
continue กูเห็นปะล่ะ
เราเป็นคนเก็บ detail ว่าเห็นว่าแบบเขาชอบอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยอันเนี้ยออกใหม่นะรุ่นนี้ที่แบบเคยมีแล้วเนี่ยสนใจไหมสีใหม่
เขาไม่ได้ชอบค่ะเขาไม่ได้ชอบรองเท้าค่ะเขาชอบผู้ชายค่ะ
ไม่ใช่
แล้วทุกวันนี้คุยอะไรเนี่ยแชทล่าสุดคุยอะไร
เพิ่งส่งรูปกินข้าวบนรถไป
Continue เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เธอเป็นป่าด้วยเหรอเธอเป็นคนตามใจใช่ไหม
ไม่เป็นคนตามใจในที่นี้คือไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบมานั่งเปย์นู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ยแต่คืออยากกินอะไรได้ไปสินู่นนี่นั่นคือให้เขาเป็นคนที่ตัดสินใจก่อน
เป็นศึกษาดูใจ
อยากไปไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไปได้
รำคาญว่ะ ไม่อยากฟังอะไรแบบนี้หรอกนะความจริงแต่กูก็ต้องสัมภาษณ์กูไม่ชอบให้คนมันรักกันมาก
ทำไมอ่ะ
กูนะกูอยากให้คนแบบกูนะเดินห้างนะกูนั่งคิดนะเดี๋ยวก็เลิกคนนั้นคนนี้คนนั้นจับมือกระโถเอ้ยจะไม่ถึง3 วันหรอก
เราไม่ชอบจับมือหรอก
แหม ไม่ชอบค่ะชอบจับ ชอบจับ <laughs> อย่าส่งเฮีย ส่งเฮียมาก <laughs> ออกอะไรได้บ้างเนี่ยเทปเนี้ยอีดอก <laughs> ก่อนที่จะมาเจอยายแม่ชอบหน้าสดเนี่ย คือมีความแบบได้ไปเปิดใจคุยกับคนอื่นก่อนปะ
คือถ้าถามว่ามีเข้ามาไหมใน DM อะเต็มไปหมดเลย
ไหม
ไม่เคยตอบใครเลยถ้าสมมติไม่ใช่คนรู้จักอะ
หยาดฟ้ามาดินนางฟ้านางสวรรค์ล่ะ
ไม่ตอบ
เข้าไปดู IG เขาแล้วก็ดูโอ้โหคนนี้แม่ง
ไม่ตอบ
มันชอบตรงหน้าหญิงมากกว่าอยากเห็นอย่างนี้หรอ
ใช่คือเราแค่รู้สึกว่ามันแบบพอมันโตแล้วอ่ะมันมีการแบบว่ามันแล้วมันเพิ่งผ่านความรักครั้งที่ผ่านมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการแบบคิดมากขึ้นว่าเอ๊ะมันจะต้องยังไงอะไรเงี้ยเพราะอายุเราอ่ะมันไม่ได้น้อยแล้วนะไม่ได้ถึงขั้นแบบ กระเสือกกระสนจะไปหาความรักครั้งใหม่ขนาดนั้น
แค่เมนเทนตัวเองให้รอดไปวันๆนี้ก็จะบุญ
ใช่แค่กูเอาตัวเองให้รอดทุกวันนี่กูก็จะไม่ไหวละ
<laughs>
แค่ดีขึ้นในทุกๆวันก็ดีแล้วอะไรเงี้ย
จำความเจ็บนั้นได้ไหมอะลืมความสุขนะช่วงนี้ไปก่อนมันเจ็บขนาดไหนอะพี่โอบ
เป็นจุดหนึ่งเลยนะที่แบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศอะไปโสดอะไปแบบโสดอะแล้วก็คือพี่บอยพี่เจี๊ยบ
ช็อกด้วยโสดด้วย
ใช่พี่บอยพี่เจี๊ยบก็คือเป็นคู่สามีภรรยากันแล้วอีกคู่หนึ่งก็คือเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วมีกูคนเดียว ที่ไปเสือกกับเขา
บรรยากาศที่เฮี้ย
ไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่แบบเชี่ยไม่อยากทำอะไรเลยอะเอาจริงปะ ไม่อยากทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่อยากทำงานแล้วว่าตอนเนี้ยแต่มันเป็นช่วงที่ตามใจตัวเองมากๆเลยนะแบบตามใจตัวเองคือมันคงเป็นสิ่งที่แบบว่ากูอยากตามใจตัวเองกับให้มันมีความสุขอะไรที่เกิดขึ้นบ้างในสิ่งที่ในสภาวะที่เจออะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีเท่าเราสุดแล้ว
คือมีอะไรเข้ามาให้มันเป็นความสุขที่กูเลือกได้ทำได้ตอนนี้เอาอะไรข่วางหน้าทำไปก่อน
ใช เอาความสุขที่อยู่ตรงหน้าก่อนเลยอ่ะใช่แล้วเป็นช่วงตามใจ
โอ้เป็นกูนะกูกะหรี่บานบาน
<laughs>
อ่ะพอแล้วอีดอกอุ้ยแล้วมันแบบเนาะอ่ะชีวิตคนเราแม่งก็ต้องมีอะไรมาเข้ามาบ้างเอ้ยไม่ได้ชีวิตคนเรามันก็ต้องเรียนรู้ให้มันครบให้มันกลมเนาะพี่โอ
ใช่มันก็ต้องมีอะไรบ้างหมายถึงว่ามันก็จะต้องมีผ่านช่วงชีวิตที่มีความสุขมากๆเศร้ามากๆแล้วก็กลับมามีความสุขอีกหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย
แต่กูไม่อยู่ข้างมึงหรอกนะเพราะกูไม่รู้เพราะอันนี้กูฟังไว้ให้รู้เป็นปณิธานเพราะว่าชีวิตนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนความรักความใคร่มันหลากหลายนานาจิตตังไม่มีใครเขารู้หรอก้แต่วันนี้ดีแล้วก็ happy ด้วย
อืม อืม อยู่แล ว เออ ขอบคุณมากครับ
คุณโอบก็มาคุณโอบก็มาเลยคุณโอบเฮี้ยไหมตอนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs>
คุณมาในแก๊งฮอร์โมนแล้วเขา cast คุณมาในบทบาทของชกตีชกต่อยอ่ะ
อ่า อืมเป็นเด็กดื้อคือมีพี่น้อง สองคนใช่ป่ะมีพี่สาวกับน้องสาว
เออ เออ
ถ้าถามว่าถามแม่ว่าใครดื้อที่สุดอะโอบดื้อที่สุด
คือลักษณะมึงเนี่ยถ้าแม่จะดุได้ขนาดนั้นน่ะแล้วก็ยังเรียนดีด้วยแสดงว่าเขาก็ต้องเป็นห่วงอะไรหลายอย่างเพราะว่าต้องไปทำอะไรที่แสบบ้างแบบเผาบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เขา ไปขนาดนั้นแล้วก็เป็นแบบว่าเด็กผู้ชายเล่นแบบบางทีแบบจุดประทัดหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างแล้วก็จุดไอ้ที่เป็นลูกบอลลูกกลมๆอะที่แม่งดังๆเลย
มีไหม แม่งดังสุด
<laughs> เด็กพวกเราอะมันก็เลยจะแบบจะมาโมกันอีกทีหนึ่งเอาให้มันแน่นคือเอาจากลูกอ่ะเปิดมาลูกนี้ปุ๊บอ่ะดินปืนยังไม่เต็มกูไปเอาจากลูกนั้นมาให้แม่งแน่นเลย
เออมันจะโม เออ ไอ้เหี้ยมึงโมอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> เออ จุดแล้วโยนเข้าไปห้องน้ำเพื่อนอาบน้ำอยู่อ่ะกูจุดปุ๊บกูโยนกูจุดอีกทีกูโยนกูจุดกูโยนมึงดับได้มึงดับไปดิ
เอ ออาจ มึงมันดังมาก
แล้วแม่มึง
ไม่แล้วมันคือฟิล์มเป็นระเบิดได้เลยเพราะมันหนักมากอีโอเพื่อนไม่หนังลอกเลยอีสัตว์เลยอีสัตว์
แต่เป็นสิ่งที่อย่าไปทำตามกันนะ
อย่าไปทำตาม
ใช่มันเป็นแบบวัยเด็กๆที่แบบคึกคะนองอะเล่นอะไรกันโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรอะ
แต่มึงปาใส่เพื่อนขี้อยู่ค่ะอีดอก และนี่คือชุด หลอดวันเดอร์มอร์หล่อวันเกยครับไอ้พี่ออกเฮ้ยแฟชั่นมาก
เย้
ไอ้ลูกชายโคตรหล่อโคตรเท่ครับผม
ครับผม
พี่โอบดีใจนะที่ได้คุยกับพี่โอบวันนี้เพราะว่าไม่ได้อัปเดตกับพี่โอบเลยเจอแต่แบบเจอวับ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 
ดีใจมาก ตามรายการวับวับแวมแวมไปแซวคนขับรถผมด้วยนะเดินไปแบบอยู่ดีๆเดินไปที่รถโอบแล้วก็แบบเคาะกระจกใครอ่ะใครหมายถึงว่าคนขับรถใครเหรอ
สารแน่เหรอสารแน่เหรอ
แล้วประเด็นคือคนขับรถกูก็บ้าจี้ตอบเขา
อยากรู้
คนขับรถคุณโอบครับอุ้ยแล้วเขามีแซวอุ้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นใหญ่เป็นโต
ไม่ใช่เป็นน้อง พี่โอบแต่ดีใจกับพี่โอบนะที่ตอนนี้เดี๋ยวจะออกเพลง
ครับ ครับผม ใช่แล้ว
หนึ่งก็ขอให้ประสบความสำเร็จสองก็คือเวลาที่คนเรามันผ่านจุดที่มันเศร้าเหงาใจแล้วตอนนี้มันผ่อนคลายแล้วก็ขอให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีๆแล้วพอมีเวลาช่วงเวลาที่ดีก็จะมีความครีเอทีฟแล้วก็จะเป็นเพลงใหม่ของพี่โอบอย่างเพลงนี้ก็คือตกหลุมรักอีกครั้งใช่ฝากด้วยนะครับฝากที่ไหนดีคะพี่โอบ
อีกหนึ่ง โอ้ยขอบคุณมากครับ ใช่แล้ว สามารถฟังได้แล้วนะครับ ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าใครอยากจะดู MV เนี่ยก็สามารถ search เข้าไปได้ที่ YouTube Channel โอบนิธิ W ครับผม
นั่นแหละ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ที่ช่อง PingPong Channel ด้วยนะครับผมไว้มีโอกาสจะมาออกใหม่นะครับ
จ้าวันนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะจ้ากับรายการสารพัด
สารพัด
เพื่อนไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
เพื่อน
อยากโดดลงหลุมรักแล้วให้ใครมารับฉันที รอนาทีนี้มันนานคงมีใครที่ต้องการรักของฉันยินดีจะโดนใช้งานอธิษฐานเบาๆจากตรงนี้ขอแค่คนดีๆสักคน
นี่